วันนี้เรามาดูข่าวนะครับ สรุปข่าววันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ครับเมื่อตอนบ่ายสามโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับมีผู้โดยสารชาวไทยรายหนึ่งครับอยู่บนเครื่องบิน Airbus เอ สามสองหนึ่ง นะฮะได้บอกว่ามีระเบิดนะครับบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะของเขานะฮะต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน เอฟ ดี สามศูนย์เก้าสอง นะครับสายการบินภูเก็ตดอนเมืองนะครับนักบินเนี่ยจึงดำเนินการแจ้งเหตุไปยังหอการบินนะครับเพื่อขอนำอากาศยานกลับเข้าจอดณหลุมจอดอากาศยานนะครับหมายเลข เก้าสิบเก้า ในเที่ยวบินดังกล่าวนะครับมีผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยสองร้อยคนนะฮะเมื่อถึงสถานที่นะครับเจ้าที่ตำรวจนะฮะ ได้ดำเนินการควบคุมผู้ก่อเหตุและก็ตรวจสอบผู้โดยสารสัมภาระและพื้นที่โดยรอบอย่างละเอียดและรัดกุมนะครับบัดนี้สถานการณ์ไม่พบสิ่งผิดปกตินะครับสายการบินได้แจ้งให้ผู้โดยสารแสดงความเป็นเจ้าของสัมภาระนะครับและทยอยขึ้นเครื่องบินเพื่อรอเดินทางนะครับ วันนี้มีข่าวว่าคุณกุสมาวตีนะครับฟ้องหมิ่นประมาทคุณอนุทินนะครับพูดจาดูถูกใช้คำพูดรุนแรงกะขระนะครับ สำนักงานกสทช.สั่งทรูทบทวนมาตรการเยียวยาผู้ใช้บริการนะครับให้เพิ่ม Data มากกว่า สิบ กิกนะครับโทรมากกว่า หนึ่งร้อย นาทีไม่จำกัดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมต้องแยกมาตรการเยียวยาลูกค้ารายเดือนทั่วไปนะครับลูกค้าที่ใช้แพ็กเกจเอ่อ Unlimited นะครับลูกค้าเติมเงินและให้หาแนวทางการรับสิทธิ์ที่ไม่ใช่การส่งข้อความแนบลิงก์นะครับ วันนี้ศาลอุทธรณ์ภาคแปดนะครับพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือนไม่รอลงอาญานะครับฝรั่งเตะหมอถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรงครับจำเลยหนีหมายจับแล้วนะครับน่าจะเดินทางออกนอกประเทศแล้ว วันนี้ครับศาลนนทบุรีพิพากษายกฟ้องกติกแซนพีมส่วนจ๊อบรอลงอาญานะครับทิ้งขยะลงแม่น้ำคดีแตงโมตกเรือ แบงก์ชาตินะครับลุยสอบพนักงานแบงก์เปิดบัญชีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับสั่งลงโทษเด็ดขาดถ้าพบธนาคารดำเนินการขัดกฎหมายหรือหลักเกณฑ์นะครับธปท.ดำเนินการ กับทางธนาคารพร้อมเร่งปรับปรุงเกณฑ์เปิดบัญชีใหม่คาดมีผลมิถุนายนนี้ โดนัลด์ทรัมป์ครับของสหรัฐนะครับได้เพิกถอนอำนาจมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับสถาบันชื่อดังระดับโลกพร้อมสั่งห้ามรับนักศึกษาต่างชาตินักศึกษาต่างชาติที่เรียนอยู่จะต้องโอนย้ายมิฉะนั้นจะสูญเสียสถานะทางกฎหมายในการอยู่ที่สหรัฐนะครับ สุดท้ายครับวันนี้ตำรวจท่องเที่ยวบุกรวบชาวชายชาวฝรั่งเศสนะครับสุดสุดกลางนะครับอวดศักดาโชว์ปืนมีดข่มขู่นักท่องเที่ยวที่เกาะพะงันครับสุราษฎร์ธานีค้นห้องพักสุดอึ้งนะฮะพบ